มองสิมาเล่าประสบการณ์ในการไอ มานานกว่าหกเดือนของยายมอง หายจากอีหยังวะติพี่น้องโอ้ยยายมองก็ออกคลิปไปหลายเนาะแต่ว่าคลิปนี้ยายมองก็สีย่างออกกำลังกายไปนำแล้วก็เว้าไปนำคือ อัน ยายมองไปหาหมอกินยาแก้ไอซื้อยาแก้ไอจากร้านขายยา กินจักเท่าใด ยี่ห้อเท่าใดแบรนด์ก็บ่หายพี่น้องเพราะไอมาหายเพราะหยังน้ำน้ำบักหูดมักพี่น้อง แล้วก็ หลายๆคนน่ะเป็นคือยายมองทุกคนเลยในประเทศไทย ไอแล้วบ่หายไอแบบทรมาน ยายมองเชื่อโดยสุจริตเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์คือเป็นเพราะเรา ฉีดวัคซีนโควิดพี่น้องนอกจาก อาการไอแล้ว ยายมองยังมีอาการอ่ะภูมิแพ้อยู่ๆกับน้ำมูกไหล ออกมาตลอดเวลาแล้วก็เจ็บท้องเจ็บท้องยิ่งกว่าเป็นโรคกระเพาะ ผู้ใดก็ว่ากรดไหลย้อนคือเป็นมะเร็งพี่น้อง อาการไอนี่มากกว่าหกเดือนไอจนตาเป็นประกายไอจนตาสวดตาโปไอจนเสียวแหงจนเสียงแหงเหี่ยวเหี่ยเหี่ยวห้วยพี่น้องอันเหี่ยวบ่อยู่ไอจนปวดหัวเป็นไมเกรนพุ่นล่ะ ไอจน บ่ฮู้ว่าสิว่าจังใดคือ บ่มีทางรักษาแล้วเฮียมองเลย ไปพออ่า คลิปหนึ่งที่เขาว่าไว้เนาะ คือ ยายมองมักทดลองเนาะเพราะว่ามันบ่มีอันตรายคือเอาบักโหดมาล้างให้สะอาดแล้วก็ฝาน ฝาน บักโหดน่ะเป็นเพียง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  พี่น้อง ฝานบ่ต้องเอาเม็ดเอาหยังออกแล้วก็เอาใส่ในโหลแก้วเนาะ เน้นเน้นเน้นให้มันอัน แน่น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 เสร็จแล้วก็ เอาน้ำตาลทรายแดงหรือผู้ใดมีน้ำผึ้ง ก็เอาใส่ กะประมาณบ่ต้องใส่หลายพี่น้อง แล้วก็บ่ต้องใส่น้ำด้วยจ้ะพี่น้องเอาบักโหดลงเอาน้ำผึ้งเอาเกลือลงเกลือนี่ก็หนึ่งช้อนชาก็ได้ แล้วแต่โถใหญ่โถหน่อยเนาะ นั่นล่ะ แล้วก็หมักไว้หนึ่งเดือนพี่น้อง เอาว่างไว้ในอุณหภูมิห้องนั่นล่ะหลังจากนั้นเฮาก็ เอามา เอาช้อนโต๊ะเฮามาหิน หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ผสมกับน้ำบักนาวแล้วก็เพิ่มเกลืออีกนิดนึงเพราะหยังน้ำมักบักหูดนี่มันสิมีกลิ่นบักหูดกลิ่นแรงแห้งเลยจ้ะพี่น้องนั่นล่ะเฮาก็เอามาดื่มเช้าวันเย็นแล้วก็เวลาเฮาไอเฮาก็จิบจิบพี่น้องจิบแล้วก็ยามมื้อเช้านี่เฮาก็อย่าลืมอ่าเอาบักนาวใส่เอาเกลือใส่แล้วก็ อ่าใส่น้ำอุ่นด้วยแต่บ่แม่นน้ำร้อนเฮาก็กินตอนไอนี่อย่าพยายามกินน้ำเย็นพี่น้องนั่นล่ะ ประสบการณ์ยายมองเนาะกินน้ำมะกรูดมักนี่ หายภายในมือเดียว จากที่ไอมากกว่าหกเดือนพี่น้อง อัศจรรย์บ่ อัศจรรย์อีหลีจ้ะพี่น้อง